สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับรถ Honda Scoopy i นะครับคันนี้ก็คือว่ายางรั่วมานะครับยางรั่ว ผมก็ได้ทำการก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้ทำการแจ้งลูกค้านะครับว่า ยางนอกมีปัญหานะครับมันมีรอยแตกนะครับ ลูกค้าบอกว่าให้ใช้ไปก่อนนะครับผมก็เลยได้ทำการถอดแล้วก็เปลี่ยนยางในเข้าไปแล้วนะครับ ทีนี้ อันดับต่อไปก็คือว่า ยางนอกตัวนี้มันใช้ไม่ได้นะครับ มันจะต้องได้ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับก็ใช้ไปก่อน ระยะสั้นๆได้อยู่นะครับแต่ถ้าใช้นานๆก็อันตรายเหมือนกันนะครับผม ระหว่างนี้ผมก็ได้ทำการแก้ไขก็คือช่วยนะครับช่วยตัวนี้นะครับ ผมจะตัดยางในนะครับ ตัดยางในขนาดนี้นะครับแล้วก็มารองไว้ด้านในนะครับ รองยางในไว้อีกทีหนึ่งนะครับผมนะครับ รองยางในไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันกัดยางในนะครับ ผมมารองไว้ตรงนี้นะครับ รองไว้ตรงบริเวณแผลนะครับ เพื่อไม่ให้ ยางนอกกัดยางใน นะครับรองไว้ชั่วคราวก่อนนะครับผมถ้าลูกค้าพร้อมเมื่อไหร่ก็ ค่อยเปลี่ยนยางนอกนะครับ ทีนี้นอกจากยางนอกแล้วนะครับมีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า น้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องเนี่ยถ้ารถที่เข้ามาเนี่ยผมส่วนใหญ่ผมจะตรวจเช็คน้ำมันเครื่องเกือบทุกคันนะครับ เกือบทุกคันถ้าผมสามารถเช็คได้ผมจะเช็คน้ำมันเครื่องนะครับ คันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมก็เช็คน้ำมันเครื่องเหมือนกันนะครับผม นะครับผมเปิดออกมานะครับ น้ำมันเครื่องแห้งนะครับไม่มีน้ำมันเครื่องเลยนะครับ เวลา การเช็คน้ำมันเครื่องก็คือว่าเราถอดออกมาแล้วเราก็ เอาผ้านะครับ เราก็เอาผ้าเช็ดให้แห้งนะครับ เช็ดให้แห้งเสร็จแล้วเราก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ขันเข้าไปให้สุดนะครับแล้วเราก็ตั้งรถให้ตรง นะครับตั้งรถให้ตรง โยกนิดหน่อยนะครับตั้งรถให้ตรงเพื่อให้น้ำมันเครื่องนะครับมันอยู่ในระดับปกตินะครับ พอตั้งรถให้ตรงแล้วเราก็จะถอดมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แห้งเลยนะครับไม่ติดเลยนะครับน้ำมันเครื่องไม่ติดปลายเลยนะครับ แบบนี้ก็คืออันตรายนะครับถ้าเราขี่รถไวๆนะครับน้ำมันเครื่องไม่มีนี่รถ น็อกได้นะครับลูกสูบติดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ทำการแจ้งลูกค้าไปนะครับ ว่าน้ำมันเครื่องแห้งนะครับจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็แล้วแต่ลูกค้านะครับผมก็ มีหน้าที่แจ้งอย่างเดียวนะครับผม ก็จะมี2รายการนะครับที่จะต้องได้ทำการแก้ไขนะครับคันนี้นะครับก็คือ ยางนอกนะครับควรจะได้เปลี่ยนนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับควรที่จะได้ทำการเปลี่ยนทันทีนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆรถ ถ้าเพื่อนๆมีรถมอเตอร์ไซค์นะครับก็ มันตรวจสอบน้ำมันเครื่องด้วยนะครับถ้าน้ำมันเครื่องแห้งนี่ก็ควรจะ ได้ทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็ตรวจสอบยางด้วยนะครับถ้ายางมีปัญหาก็ได้ทำการเปลี่ยนยางนอกด้วยนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม สวัสดีครับ